เสียงมันค่อยๆกดดัน อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยมาแล้วมาแล้วขอฮารุกะนะ ฮารุกะเลยฮารุกะจังฮารุกะแล้วหยุดเลยนะฮารุกะ ก็เข้ามาแล้วนะครับสำหรับกาชา Arknights Limited 6 ดาวตัวฮอชิกุมาแล้วผมจะใช้แค่ 10 roll เท่านั้นในการเปิด ผมก็ไม่ได้โลภอะไรหรอกขอฮารุกะพร้อมโฮชิกุมาเลยใน roll เดียวนะ ได้ก็เย้เลยนะครับเขาแจก roll ฟรีทุกวันวันละ roll อยู่แล้ว แล้วก็ 10 ใบ รู้สึกว่าจะอยู่ทั้งหมด 15 วันปะหรือ 16 วันเนี่ยราวๆนี้แหละ 14 วันเอง 2 อาทิตย์ อีเวนต์หมดเป็นเดือน ไม่เป็นไร ผมอยากได้ฮารุกะครับ มา 10 roll ฟรีครับ เรามาลูดกันเลยดีกว่า เงียบจังวะ เงียบจังวะ โอ้ยเงียบกิบ เงียบกิบเจ็บใจวะพอเปิดกาชาทีไรมันก็ไม่ค่อยอยากจะหยุดแค่นี้นะ เรารูดอีกสัก10แล้วกันเนาะ เสียงมันค่อยๆกดดัน อุ้ย
<laughs> Yeah, boy.
อุ้ย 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 มาแล้ว มาแล้ว ขอฮารุกะนะ ฮารุกะเลย ฮารุกะจัง ฮารุกะ โอ้ อันเดียว แม่งเอ้ย ความฝันกู แต่ไม่เป็นไร มาดูกันว่าจะได้ใครนะครับ สคริปต์ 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 สี่เลยใช่ไหม คนต่อไปปะวะ ฮารุกะนะ ฮารุกะแล้วหยุดเลยนะ ฮารุกะ ฮารุกะ อะ ไอ้นี่มันลูกกูดีหว่า มาทำไมตอนนี้ลูก อุ้ยลั่นกด แม่งเอ้ยเอาซะ มาโอ้ แล้วทำไมอยู่ๆผมวู่วามอย่างเงี้ย <laughs> อยู่ดีนี่เอง ถึงจะมี collab รออยู่แต่แบบ วิญญาณของ จิตวิญญาณของ การเสพติดกาชา มันหยุดไม่ได้ มันหยุดไม่ได้จริงเผลอๆนี่ไปหมดแน่เลยว่ะขออีกสักฟิงได้ไหม โอ้ สวดซ้ำ เอ้า แล้วฮารุกะกลัวฮารุกะ หรือว่าเราต้องร้องเพลง ใช่ใช่เราต้องร้องเพลงแน่เลยค่ำคืนนี้ยังมีดวงดาว เจอจ้า ร้องไงต่อว่าลืม บัวลอยเจ้าเพื่อนยากทำไมจากโอ้ จากไปแล้วสงสัยร้องเพลงไม่ได้ก็เลยไม่มาเนาะเออช่างมันเถอะแล้วแม่งก็เพชรบ่นแล้วอะ เป้น่าจะหลุดมาหลุดมาไม่ได้เป้ดีใจกว่าเดีย ทำไมไม่ใช่เป้นะ เออใช่แล้วไอ้ตั๋วแจก เหมือนจะมีแจกชุดอยู่อันหนึ่งนะเราเลือกใครได้บ้างนี่ หุยหุยเข้าตาเข้าใจเลยนะไม่ต้องพูดเลยเยอะใครได้อีกนะ เยอะเหมือนกันนะเนี่ยทำเล่นไปคุณดูสิโยสตาโยสตาใจดีอ่ะ <laughs> โอ้ยจีจีก็มีชุดด้วยอ่ะอุ้ย
Yeah, boy.
เยอะนะเนี่ย ทำไปเล่นไปคุณดูดิโยสตาใจดีอ่ะแล้วแม่งให้ใบเดียวตูจะเลือกใครอะครับ ชอบใครรักใครเลือกใครคุณก็เป็นเรื่องของคุณนะแต่ว่าแม่งไอ้กูฮารุกะไม่ออกไม่เป็นไรครับผมขอบคุณนะครับที่ท่านดูมาถึงตรงนี้นะนี่อาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะครับหวังว่าท่านจะได้สิ่งที่ท่านต้องการนะครับถ้าท่านหวังอะไรชอบใครอยากได้ใครก็ขอให้สมหวังนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอพูดสั้นๆแค่ว่าโชคดีแล้วกัน